สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense X นะครับผมก็จะเป็น map ที่เปิดใหม่นะครับ ซึ่ง ก็เหมือน Tower Defense ปกติ เอ้ยไม่ใช่ก็เหมือน map เก่านะแบบล็อบบี้อย่างเหมือน map เก่าเลยครับทุกคนทรงนี้เลยนะ มี Outfit มี Infinity Challenge แล้วก็จะมีฝั่งที่เป็น ฝั่งนี้เป็น story ปะไม่ใช่เหรอ อะไรไม่รู้นะ อันนี้โกฐานทองมี summon นะครับ แล้วก็มี AFK Zone นะครับ มี Trial นะทุกคนเหมือนกันเลย มี Challenge Infinity แล้วก็จะมีแต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Story ใช่ไหมนู่นๆจะละไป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 เข้าไปเลยใช่ไหมเราลงคู่กับ Innovation Island เหรอ เกาะนวัตกรรมเหรอจ๊ะตอนนี้ผมก็เล่นเขาเรียกว่าผมก็เอาอีกตัวหนึ่งมาเล่นด้วยนะ มาสำรวจก่อน survey ก่อนนะครับว่าเล่นยังไงโอ้โหยังไงบอกเลย โอเคครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับผมก็กดคูณ2ไปเลยนะแบบนี้ต้องมีคูณ2ครับ แล้วก็ auto <coughs> ตักแล้วก็ auto clip นะทุกคนอันนี้เนี่ยโอ้ยเฮียแหลกจังอ่ะอุ้ยมันเดินงั้นน่ะมันเดินไม่ smooth เลยอะทำไมอะผมไปปรับอะไรเปล่าวะเดี๋ยวผมต้องไปปรับโอเคกูเข้าใจละมันเป็นที่กราฟิกโหหลุดแล้วนะอัพไปเลยอัพตันได้เลยนะเนี่ยนี่เฮีย749โคตรแรงฮะต่อไปครับซันจิตัวละครที่แอคที่สุดนี่มีท่าด้วยเหรอสีแดงเหรอทำ damage ใส่สีส้มบวก100แต่ว่าทำ damage ใส่สีเสียสีฟ้าปะก็มันเป็นธาตุเปล่าวะ แต่ว่าไฟมันต้องชนะสีเขียวเปล่าวะ หรือว่ามันมีมากกว่านั้นอีก เพราะว่าใน All Star เก่ามันมีแค่สี่ธาตุไงดินน้ำไม่ใช่ดิน เอ้ยมีหกหรือเจ็ดวะ หนึ่ง มันจะมีอยู่หกธาตุจำได้ละมีไฟมีน้ำ มีพืชแล้วก็มีสายฟ้า หรือก็แดงแดงก็ชนะเขียวแพ้ฟ้าป่ะเขียวของมันก็ต้องชนะฟ้า เอ้ยเขียวเขียวชนะฟ้าป่ะวะ ไม่รู้อะ เขียวมันต้องชนะสายฟ้าป่ะพืชมัน ชนะสายฟ้าแต่ว่ามันแพ้ไฟ แพ้ซันจิอะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือสีส้มอะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าสีฟ้าน่าจะเป็นน้ำ ถ้าให้เดา เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมซันจิกูทำ damage แค่400นั่นใช่แหละกูว่าใช่ ไอโบเฮียนี่เป็นน้ำครับทุกคนมันเป็นอ๋อมันเป็น marine ทหารเรืออ๋อนี่คือวันพีชใช่ไหม โอเคซันจิกูแพ้นะครับเอาตัวอะไรเอาตัวแพ้ไหมกูเฉยเลยนะเกม โคตรสวย ก็มีอูริวนะเอาใช้อูริวด้วยแล้วกัน อูริว โอ้โหแล้วยังหลุดเลยตอนเนี้ยแม่งซันจิกูไม่มีประโยชน์เลย ต้องไปหาตัวละครสีดาวมาแทนมันอ่ะใช้ไม่ได้กับด่านเนี้ยมันแพ้อ่ะ มันแพ้ธาตุอ่ะ คือปกติมันน่าจะมีท่าของมันด้วยนะแต่ว่าผมปิดไว้นะเพราะกลัวแหลกนะครับผม จริงๆนะผมกลัวโคตรผมโคตรกลัวเลย โทรศัพท์ก็โคตรกาก นี่ไงสีฟ้านะ จากสีฟ้าให้สีเขียว อันนี้ก็สีฟ้า อันนี้เป็นไฟเห็นไหมอันนี้เป็นน้ำแต่ว่าทำไมมันเหมือนเกล็ดหิมะ ไม่รู้นะ ก็วางตัวละครไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับตอนนี้บอสก็มาแล้วนะผมอูโดเลยอู ตายอ้าวเฮียตายเลย ล่วงเลย ซันจิน่าจะมี burn นะ คิดว่า Victory Royale baby โอเคแล้วก็สามารถไปต่อได้เลย replay หรือว่าจะ return เอา return ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมก็ได้ทำการไปใส่โค้ดนะครับผมแล้วก็ นี่ว่าจะมาสุ่มตัวละครนะ มันแยกออกเป็น2 banner นะทุกคนมันจะมี banner X กับ banner Y ใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็น banner Y อ่ะมันจะต้องไป complete story อะไรก่อนอ่ะถ้าเป็นซีซั่นเก่าอ่ะแต่ว่าซีซั่นใหม่ผมไม่รู้ว่ามันจะสุ่มได้เลยไหมแต่มันเป็นสีทองผมคิดว่าผมอาจจะยังไม่ แต่มันก็ไม่ค่อยต่างนะ อ่ะสุ่มได้วะ เฮ้ย อิจิโกะ ข่วย ไอ้เหี้ย อ๋อเคลมได้นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีระบบ EVO ด้วยนะครับผม เราต้องไปใช้เลยนินจาเฮดแบน ดาวกระจาย แล้วก็ผีเหรอ ฮะ ผีม่วง ผีสายรุ้ง แล้วก็ผีสองสายรุ้ง อะไรของมึงอะ The fuck man แต่ปกติ EP แรกอะเราจะเปิดสวย เราจะเปิดได้ legendary นะ อันนี้คือแบบ ถ้าเพชรเยอะนะ <laughs> มันจะสุ่มได้ มีตัวหนึ่งผมใส่อะไรดีวะ เพราะว่าผมใส่ตัวซ้ำไม่ได้นะครับ เรามีอูริวนะ อูริวอีโวไม่ได้หรอ อันนี้ ต้องไปหาตัวละครที่เป็นจากวันพีซแล้วมาอีโวอะ ซันจิอะอีโวไม่ได้หรอ โอ้ยนี่ไง นี่ฮอลโลเฟียซาด แต่ผมต้องหาตัวละครมา อันนี้คืออะไรวะ เซนไค ช็อค อุ้ยน่าสนใจว่ะตัวเนี้ย แล้วก็เป็นตัวยืนพื้นนะครับ สีม่วงนะครับผม ไอ้ต้องหาตัวละครที่มันชนะสีฟ้าปะ ตัวอะไรชนะสีฟ้าบ้าง สีม่วงไหมสีม่วงมันชนะสีฟ้าปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม สีส้มเหรอ อะไรชนะสีฟ้าบ้าง เราเริ่มจากการวาง นารูโตะก่อนนะครับผม เฮ้ย ไอ้ที่ชนะสีม่วง โอ้ย โอ้จะบอกนะว่าสีม่วงชนะสีเขียวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สีม่วงชนะสีฟ้าเหรอ เอ้า อิจิโกะก็แพ้เหรอ อ๋อเป็นเหี้ยอะไรอะเฮ้ย เอาไอสัตว์เอ้ย โอ้แย่เลยนารูโตะกูกากมากไอ้เหี้ย โอ้เครียดเลย เว้ย Powerful อ๋อ Powerful ก็อัปเกรดหนึ่งขั้นก่อนถึงจะโจมตีได้แล้วกูลืมหมดคูณ2ไงแม่ง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเปลี่ยนจานโจมตีเป็นลายโอ้โหเว้ย แม่ อ๋อทุกคนไม่มี power 2นะครับผม อัปเกรด2ขั้นถึงจะโจมตีได้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็แค่รอนะว่ามันจะมีอะไรใหม่บวกกับว่าก็รอบอสนะแล้วก็พอลงจากตอนนี้แล้วก็น่าจะ ปิดคลิปนะครับเฮ้ยเชี่ยมันมีเลือดรถด้วย แล้วก็ ไปเล่นหลังไมค์ต่อนะครับจะไปฟาร์มแบบเอาให้โหดเลยนะเพราะเกมมันเพิ่งเปิดด้วยแล้วผมอยากเล่นเกมแนวนี้นะครับผม ไอ Anime Defender ก็แต่ว่าตอนนี้อยากเล่นไหม ก็คิดว่า ถ้ามีอันนี้มาแล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมานะ แต่ต้องรอหน่อย ต้องรอหน่อยนะครับต้องเปิดด้วย secret นะสำหรับแบบนั้นนะ ไม่เปิดด้วย secret มันกระจอกเกินไปนะทุกคนผมระดับนั้นแล้วนะ ผมระดับเทพละผมต้องเปิดด้วย secret นะ มาแล้วครับทุกคนบอส เชี่ย ชิปหายแล้ว แล้วคือมันเป็นหลอดเลือดโคตรเยอะ ไม่ไหวไหวไหวอยู่ โอเค โอ้โหนึกว่าไม่ไหวแม่ง สัตว์พอเลยไอแค่ท่าเนี่ยพอเลยพอเลยพอจริงๆเลย โอเคเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาสีม่วงมาลง โอเคครับผมจะสุ่มตู้นี้นะเพราะว่า ผมอยากได้กร นะครับผม เฮ้ยได้แล้วสวยมาดิ เพราะว่ากรเป็นสีเขียว ใช่ป่าวะ ผมก็เลยคิดว่าจะเอากร ผมจำไม่ได้ว่าสีม่วงหรือสีเขียวนะมันชนะสีฟ้านะ ก็เลยคิดว่าจะเอาไปทั้งคู่นะ ไปออกไปเลยมึงอะ โอเคสีเขียวนะครับผมมันดูไม่ได้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มากับตัวละครตัวหนึ่งของผมนะ ซึ่งไม่เข้าวางซาสึเกะนะครับแล้วผมจะวางกรนะ เพราะว่ากรมันชนะ ไอ้ด่านนี้กรน่าจะใช้ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมให้ตัวละครเพราะผมไม่ได้เอาตัวละครโทรศัพท์ไปหัวห้องนะ เพราะฉะนั้น ในโทรศัพท์นะตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผม รอวางกรดีกว่าเนาะ ไหนจ้าขอดูความ ชนะหน่อย มึงโดนแน่ มึงโดนพี่กรณ์ โอ้ยกรณ์ เดี๋ยวนะ แล้วมันไม่ได้ตีเป็นไอ้นี่เหรอ ไอ้เหี้ยพ่อมึงเถอะ มันไม่ได้ตีเป็นวงเหรอทุกคน โอ้โหตีทีละตัวไอ้เหี้ยเถอะ Yes man มา ในที่สุดมันก็มี นี่ โจมตีแบบดีสักทีโอ้โอเคอย่างไรก่อนก็เป็นลายผมก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้ตัวนึงวางไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ให้มันปรับเป็นลาสนะครับ ส่วนเรานะครับทำเหี้ยอะไรไม่ค่อยได้นะครับ โอเควางอีกไปผมวางเสริมนะครับ ปรับลาด้วยนะครับ อ๋อเราใช้กรเนี่ยมันจะทำให้เราเคลียร์ด่านนี้ให้ได้ไวขึ้นนะ แต่ว่าต้องมีตัวละครโคบด้วยหน่อยนะ เพราะว่ากรในช่วงแรก มันไม่ไหวนะครับทุกคน โอ้ยแม่ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับสำหรับตอนนี้ แล้วผมก็ไม่วางซันจินะตอนนี้ เอ๊ะวางไปหน่อยแล้วก็ได้ เพราะว่าการที่วางตัวละครมันทำให้ได้เวลใช่ไหมผมวางไปเลยวางคู่เลย แต่ผมว่า โกคูโหดที่สุด นะครับสำหรับ3ดาวที่ผมมีนะ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าก่อนเนี่ย ใช้ดาบใช้แบกเรียกว่าใช้แบก สำหรับ story ของ One Piece Marineford อะไรของแม่งก็ไม่รู้นะครับ โอเค อ่ะไหนก็ว่าไหนแล้ววาซันจิ แล้วก็อัปเกรดให้มันด้วยเพราะว่าซันจิ มันติดไฟ เนาะ โอเคติดไฟแล้ว อย่างนั้นก็ติดเบิร์นทำให้มัน ไวขึ้นนิดนึงนะ วันนี้ไม่ได้ตัดออกเลย โอเคครับผมดูซิว่าบอส ด่านที่3จะเป็นอะไรนะครับผม <coughs> มีเงินเหลือๆระวังกรนะครับทุกคน เงินเหลือต้องวางกรนะ เพราะว่ากรคือตัวแบกนะครับผม อ๋อครบแล้วอ้าวตายแล้วด้วย โดนลุมทึงเข้าไปนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย